สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ก็นะครับชุดนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับ ชุดสองตัวรัฐบาลนะครับผม งวดประจำวันที่นะครับ หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้นะครับผมสองตัวรัฐบาลนะครับ ก็ชุดนี้นะครับผมเป็นข้อมูลนะครับ ชุดที่นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่สี่นะครับ ที่ผมลงข้อมูลให้นะครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ลงข้อมูลให้นะครับไปทั้งหมดสามชุดนะครับ ก็เป็นการจับข้อมูลจากเลขเด่นนะครับ ก็งวดนี้นะครับเลขเด่นของเรานะครับได้เลขนะครับ ชุดแรกนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขสามนะครับเลขศูนย์เลขสองนะครับ ก็เลขเก้านะครับ ชุดที่สองนะครับ เลขเก้าได้ศูนย์ได้สองได้หนึ่งนะครับ ก็มาดูการจับชุดนะครับเราจะได้เป็นเลขนะครับชุดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาจับนะครับ ตัวเลขที่ชนนะครับคือ เลขชุดไหนนะครับที่ชนนะครับ ชุดแรกนะครับ เลขหนึ่งนะครับผมเลขหนึ่งชนนะครับ เลขศูนย์นะครับชนนะครับ เลขสองชนนะครับ แล้วก็นะครับต่อมานะครับผม ผมจะนำมาเขียนไว้นะครับเลขชนครับ ชนนะครับผม ชุดที่สี่ชนเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็เลขสองนะครับ ชนสามตัวนะครับในเลขชุดชนนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะนำนะครับชุดที่ชนนะครับมาจับชุดนะครับ จับประกบนะครับ ในสองชุดนี้นะครับสองชุดนี้นะครับ เลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ชุดที่ไม่มีนะครับตัวเลขที่ไม่มีครับผมจะมาจับกับชุดเลขชนนะครับ ศูนย์ถึงเก้ามีตัวไหนบ้างนะครับที่ไม่มีในชุดด้านบนนะครับ ก็เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองมีนะครับเลขสามมีนะครับ เลขสี่นะครับผมไม่มีนะครับก็จะมาเขียนไว้ด้านล่างนะครับ มีเลขสี่นะครับ ห้านะครับ เลขหกนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขแปดนะครับผม ก็เลขเก้าก็มีนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ชุดที่ไม่ชนนะครับก็จะเป็น ชุดนะครับสองตัวนะครับชุดเดียวนะครับก็ เป็นชุดเดียวนะครับ แล้วก็จะนำไปเขียนไว้ที่หลังนะครับ ตอนนี้เรามาดูชุดที่ชนก่อนนะครับจำประกบนะครับชุดที่ชนนะครับ ก็ชุดแรกนะครับได้เป็นเลขนะครับ เลขนะครับผม หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ในชุดนี้นะครับได้เลขทั้งหมดนะครับ สิบห้าชุดนะครับ สิบห้าชุดนะครับ ในชุดที่จับชนนะครับของเราได้สิบห้าชุดนะครับ ก็พี่ๆนะครับผมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ เราจะนำข้อมูลนะครับทั้ง สี่ชุดนะครับ ก็จะนำไป นำไปเปรียบเทียบกันนะครับมีชุดไหนที่ตรงกันนะครับก็อาจจะเป็นชุดเน้นนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ โอเคนะพี่ๆสมาชิกนะครับ สายหวยพารวยนะครับผมแคปไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือเลขนะครับหนึ่งชุดนะครับที่เรายังไม่ได้เขียนนะครับจะเป็นชุดนี้นะครับ เลขสามจากสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขเก้านะครับ ก็จะมาเขียนไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ เลขชุดที่ไม่ชนนะครับ เป็นสีฟ้านะครับจะได้ง่ายต่อการจำนะครับ เลขนะครับ ได้ชุดเดียวนะครับผม ถ้าศูนย์หนึ่งสองไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้านะครับ ถ้าเลขนะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับ อ่าไม่มานะครับ อ่าชิดไปนะ ไม่มานะครับอ่าไม่มา เลขนะครับ เลขที่นะครับ มีโอกาสนะครับ ต้องใช้คำว่ามีโอกาสจะมานะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ อ่า เป็นชุดเก้าสามสามเก้านะครับ ชุดเดียวนะครับผม ถ้าศูนย์หนึ่งสองไม่มานะครับ ชุดสองตัวรัฐบาลนะครับชุดเก้าสามสามเก้านะครับจะมาไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ โอเคนะครับผมในชุดนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชุดที่สี่นะครับ แล้วก็นะครับในชุดหน้านะครับจะเป็นการจับประกบชุดที่ห้านะครับ ก็ในงวดนี้จะมีทั้งหมดนะครับหกชุดนะครับ ที่ผมนำมาจับประกบให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในหกชุดนี้นะครับเมื่อผมนะครับ จับนะครับชนออกมาแล้วนะครับจะได้เป็นเลขชุดไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้วันนะครับ ใกล้วันหวยออกก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิมนะครับงวดนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสมาชิกนะครับชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ช่องไลฟ์สายหวยนะครับหรือว่าสายหวยพารวยไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมนะครับทุกข้อมูลนะครับ ของแอดมินนะครับสายหวยพารวยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในชุดที่ห้านะครับผมเร็วๆนี้นะครับผม สวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมทุกข้อมูลนะครับ วิธีการนะครับผมเข้าไปที่ YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับคำว่านะครับสายหวยพารวยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดค้นหานะครับ ก็จะเด้งมานะครับที่หน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับ สังเกตด้านบนนะครับมุมนะครับมุมบนซ้ายนะครับ จะเจอโปรไฟล์นะครับแตะเข้าไปนะครับที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับคำว่าติดตามนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อไม่พลาดชมทุกข้อมูลนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่อง สามเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็เลือก การแจ้งเตือนแบบทั้งหมดนะครับ คุณจะได้รับ การแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่านะครับเมื่อสายหวยพารวยนะครับลงคลิปนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็จะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ที่พลาดไม่ได้ก็คือชุดสรุปนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ